สวัสดีครับ
สวัสดีครับ She has very good food to eat, indeed. My God, this Kong, they are beautiful.
สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าไอมาหาแล้วพาพี่น้องมากินปลาแซลมอนตำส้มตำเผ็ดแห้งสตอ ขาดบ่ได้เนี่ยมากมากมากแรดิชพร้อมกินกับปลาแซลมอนเข้ากันเข้ากันแล้วกันกุ้ง อันนี้เป็นวาซาบิจ้ะเอาใส่นี่เพราะว่ายังบ่มีถ้วยใส่โอเคจ้ะพี่น้องอย่าว่าดูหลายปะมากินน้ำไอเด้อตอนซ้ำสร้างเลยจ้ะหั่นแบบคืองามๆคือบ้านเมืองเขาบ่เป็นดอกนำเข้าไป อือหือให้แซ่บแซ่บอือหือแซ่บอีกแล้วหมูแซ่แข็งมันนี่นะ <laughs> พ่อใหญ่ต้องใส่หัวแน่นอนเลย กินสตอเนี่ย เราไอ้ถามได้ตอนเสิร์ฟไอ้ถามว่า ฉันกินได้อยู่บ่วะฉันไม่ได้กินเลยแบบว่ามันแพ็คอยู่เลยซะตั้งแต่มา กินเมนูตำคู่มือเลยกรอบกรอบเลยจ้ะอัดซองแข็งแต่ก็กรอบไอ้บลูว่ามังหุงไทยหรือฟิลิปปินส์กรอบแซ่บเป็นหน่วยปั๊มๆอ่ะนะว่าสิลดหุ่นกะกินอีกแล้ว60แล้วจ้ะไอ้แซ่บมาให้จังไดกุ้งบ่ปอกเปลือกจ้ะก็เลยมีธาตุเหล็กจากเปลือกพุ่นละ อยู่ต่างประเทศเนี่ยได้กินอาหารไทยนี่สุดยอดอีหลี อีหลีนะอยู่บ้านเฮาเนี่ยบ่ปานใดส้มตำ30 บาทกินตอนใดก็ได้แต่มาอยู่นี่นะ ของมันแพง เผ็ด ใส่พริกสองอย่างจ้ะ พริกแห้งพริกสดเดี๋ยวนี้ทาง ปารีสปิด อย่างนะ ทางเข้า ตรงไหนบ่รู้พ่อใหญ่เพิ่นนะบอกอายอายเลยบอกว่าคือบ่ปิดตั้งนานแล้วเพิ่งปิดอะนะ คนมาจาก ต่างประเทศเยอะแยะแต่ว่า อิตาลีเอ้ยปารีสเพิ่งปิด เสียงผู้บ่าว อยู่มุมเดิม มีแต่มักเผ็ด เผ็ด แสบท้องเลย เดี๋ยวสิตักข้าวมากินบ่ไหว นำเข้าไป ปลาแซลมอนกับแรดิชนี่เข้ากันเข้ากันหัวไชเท้านะ แรดิชก็แปลว่าหัวไชเท้าเนาะ ตำพอดีเอาเจาะแซ่บจ้ะตำหลายกันเหลือเสียดาย อยู่ต่างประเทศเราต้องประหยัดกินนะจ๊ะ เดี๋ยวจะบ่มีเงินกลับบ้าน ใส่ไม้ตะเกียบคือเนาะ ยังไม่ได้พาไปใส่เลย ยุ่งๆจ้ะ พ่อใหญ่ไอ้นะ ยังไม่แล้วเวียกว่าสิพาลงทะเลก็ยังไม่แล้วเวียก เมื่อสิพาเก็บผักแต่นี่แหละ ครับ ใส่หมักถั่วนำ เหม็นปากอีหลีเด้อกลิ่นหอมเนี่ย แต่ก็มัก คอหอยห้อง น้ำหนัก60ไปเบิ่งเจ้าของรูปเก่าๆสมัยออกกำลังกาย คนละคน เลยยาก ง่ายแฮง ที่ว่านี่บ่แม่นสิหยุดกินนะจ๊ะอยากเข้าอยากเข้า ให้เผ็ด เผ็ดแฮง ปลาแซลมอนเส้นก๋วยเตี๋ยว โอ้ยบ่แล้วดอกเด้อ Spicy. เผ็ด เผ็ดแฮงก็บ่ได้ พ่อใหญ่ลาวด่าจ้ะ บ่แม่นด่าดอก เพิ่นเป็นห่วง เพิ่นบ่อยากให้กินเผ็ด ทรมานเจ้าของกินทำไมล่ะวะ โอ้ย มันก็บ่แซ่บ ขนลุก เผ็ดแฮง ซิมเอา อ้ายเผ็ด สนใจครีม ทักไปในเพจสาวสกลคนมักกินได้เลยนะ แล้วจ้า เราจะไปต่อเนาะ ขายเหมือนเดิม ใครแพ้ยินดีคืนเงิน ให้สิเว้าสู่กันฟังเนาะ ว่าเอาจังนั้นจังนี้ดอกเนาะ มีคนหนึ่งมันซื้อเนาะ มันซื้อไปใส่ประมาณสามสี่ชุดเลยจ้ะ ชุดที่สี่มันว่าเพิ่นแพ้ น้องสาวอ้ายเลยบอกว่า ให้เพิ่นน่ะส่งครีมคืน เดี๋ยวสิส่ง โอนเงินคืนนะ บ่ส่ง บอกแต่ว่าแพ้ น้องอ้ายก็เลยโอนเงินคืนให้เนาะ สโลแกนคือเก่า ใครแพ้คืนตังค์ จังใดจังนั้น คำพูดจะพิสูจน์ให้เรารู้ <laughs> แซลมอนนี่กินได้คุมื้อ อ้ายมักมัก แซลมอน กุ้ง บัดนี้ปลาหมึกกินได้อยู่แต่บ่ปานใด
Is it good, baby? You want me to come and say hello? Yes, my wife, she
สวัสดีครับ
Sawadee. She has very good food to eat, indeed. My God, this kong, they are beautiful.
แซลมอน
And salmon also. You are lucky. Eh?
อร่อย You want some?
Mm. No, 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 I don't want. Enjoy.
<laughs> Spicy, darling.
Ah, I'm going to
Where?
take all this outside.
ไอ้พ่อใหญ่เพิ่นไปเก็บอาหารให้อ้ายที่ซื้อมา ไอ้เพชร แล้วอ้ายก็บ่หยุดกินจ้ะแล้วอ้ายก็จ่มจ่มจนอิ่มพุ่นละเบิ่งทรงละ กินผู้เดียวเลยชิ้นหนึ่ง ตอนหนังสือมา แบ่งให้พ่อใหญ่ บอกกินเลยกินเลยตอนบักใหญ่ อิ่มเลยสิไม่ย่างแล้ว บ่ไหว ทางน้ำหนักมันก็ไม่ได้ กินแซ่บคือเราแบบ ปลาแซลมอนเอากินหมดอีดี จากยูโรเนาะ เอาซื้อมา9 ยูโร ชิ้น ง่ายอยู่จ้ะ พี่น้อง อายยกให้ ไป กินสตอให้หมดก่อนเสียดาย มีแห้ง ทุเรา เศร้าขึ้นฮอดบ้านขึ้นฮอดบ้านนะจ้ารอบเนี่ย แล้วก็เป็น เทื่อแรก ที่คิดว่าสิมานาน เพราะว่าขอวีซ่า1 ปีมาจ้ะ <coughs> คิดว่า ถ้าออกนะ เดือนพฤศจิกบ่ แดงใจวายอะ หน้ากับแดง รีบมาได้ปะเนี่ย ไปเลยเด้อ คนฮอดเด้อจ้า สิไปย่างออกกำลังกายปลูกดอกไม้ก่อนนิดนึง ไปเอ็กซ์ไซส์นะ ไปก่อนเด้อ รักนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย